สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมบีมสรัญยูเหมือนเดิมนะฮะกับช่วงหนึ่งของ Race Show นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ V-Speed Auto Import นะครับเหมือนเดิมอยู่ที่พหลโยธินเท่านั้นอย่างที่บอกไปนะครับว่าที่นี่คือศูนย์กลางและใจกลางสำหรับคนที่รักรถมาคุยกันมาช้อปปิ้งเกี่ยวกับเรื่องรถกันนะฮะหรือใครที่อยากจะเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของรถซุปเปอร์คาร์ที่นี่ก็มีจำหน่ายแน่นอนและราคายิ่งถูกใจด้วยนะครับนอกจากนั้นครับก็เป็นเกียรติมากของรายการ Race Show ที่จะได้มาเจาะนะฮะเรียกว่าเป็นสกู๊ปหนึ่งที่ได้ลองว่ารถแต่ละคันที่ทุกคนบางทีจับต้องไม่ถึงเอ๊ะทำไมมันถึงแพงจังวันนี้นะฮะผมจะมีคำตอบให้แน่นอนและวันนี้ครับพระเอกที่ผมจะขับขี่เป็นรถหนึ่งคันที่วันนี้ผมแต่งตัวค่อนข้างหรูๆนิดนึงนะฮะขับ Porsche Cayenne นะฮะเครื่องดีเซลและคันนี้พิเศษครับแต่งโดยคานทั้งคันนะฮะคานคืออะไรเป็นที่สำหรับผู้หญิงไว้ขึ้นไหมลองติดตามกันกับพระเอกในวันนี้ครับ โออาอลังการงานสร้างมากครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บนรถนะฮะ Porsche หรือคนเรียกว่า Porsche นะครับ Cayenne คันนี้เป็นเครื่องดีเซล สามพัน ซีซี สามร้อย แรงม้านะฮะ นอกนั้นตกแต่ง interior มาจากคานนะครับ บวกกับภายนอกก็เป็นล้อคานด้วย C A H N คานนะครับ ไม่ใช่คานที่ทุกคนไปขึ้นเวลาสามีไม่มีนะครับ แต่วันนี้นะฮะพาเจาะลึกแน่นอนนะฮะกับความแรงระดับ สามร้อย แรงม้า และเป็นรถ หนึ่ง คันที่เรียกว่าใช้ทุกวันได้ แล้วก็เป็น หนึ่ง รถ เอส ยู วี ที่ตอนนี้รับความนิยมมากนะคะค่าตัวคันนี้ที่ V-Speed เนี่ยนะครับ ขายราคาพิเศษด้วยนะฮะ ราคาเรียกว่าไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลขสิบนะฮะ เรียกว่าถูกมากแล้วก็ภายในเนี่ยอลังการงานสร้าง เดี๋ยววันนี้ไปเจาะลึกดีกว่ากับความสวยงามและใช้ได้ทุกวันแบบนี้กับ V-Speed ครับ ที่ผมอยู่บนรถ Cayenne นะฮะ Porsche Cayenne เครื่อง สามพัน ดีเซลนะครับ ซึ่งเป็นเทอร์โบที่เรียกว่าวิ่งได้ดีมากนะฮะ ระดับ สามร้อย แรงม้า ตกแต่งโดยคานทั้งคันนะฮะ เรียกว่าคานเนี่ยก็เป็นเรียกว่าสำนักคู่บุญกับ Porsche มานานนะฮะ กับรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่แบบนี้ครับ ซึ่ง interior คันนี้เป็นไงคุณผู้ชม More than word นะฮะ สุดยอดนะฮะ เรียกว่าระบบการสั่นสะเทือน Air Suspension นะครับ และแน่นอนระบบเกียร์ต้องมี Tiptronic แน่นอนสำหรับรถ Porsche นะครับ ส่วนเครื่องเสียงมาเต็มๆด้วยระบบ Bose System นะครับ ซึ่งเสียงดีมาก
ของการอะไร
ไม่อยากจะสืบจริงๆนะฮะ และหนังภายในเป็น Alcantara สีแดงนะครับ เรื่องของภายในสวยติดตาเจาะลึกกันไปเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาขับรถเล่นกันดีกว่า ชิลๆในแนวของ V-Speed ใน Race Show ครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ รู้สึกคุ้มค่าจริงๆกับการที่ได้มาในวันนี้กับ V-Speed นะฮะ เรียกว่าเป็นศูนย์กลางของคนรักรถจริงๆครับ วันนี้ผมได้ขับ Porsche Cayenne นะฮะ ซึ่งตกแต่งโดยคานภายในสวยมาก รถติดเท่าไหร่ผมก็จะไม่บ่นอีกต่อไปเลยครับ และแน่นอนนะฮะว่าใครคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทั่วประเทศนะฮะ ดูทางรายการ Race Show ทาง Speed Channel อยู่นะครับ อยากได้คลิกไปดูได้ครับที่ v speed auto import dot com นะครับ แล้วก็เป็นลูกค้าแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งกับผมได้ด้วยกันนะฮะ วันนี้หมดเวลาละเรียกว่าสนุกมีความสุขวันนี้เดี๋ยวดูรายการเราต่อกันแบบชิวๆยาวๆนะครับ และแน่นอนครับ อาทิตย์หน้า V-Speed จะพาเราไปเจาะลึกรถอะไรอีกนะฮะ ติดตามที่นี่กับ Race Show วันนี้สวัสดีครับ